สรุปราคาทองคำวันที่ 19 เม.ย. 2567 เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ราคาทองนั้นผันผวนมากๆมีการเปลี่ยนแปลงราคาไปถึง 17 รอบด้วยกัน โดยราคานะครับเปิดตลาดมาตอนแรกนั้นทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับไปทำจุดสูงสุดใหม่โดยปรับขึ้นทีเดียว550 บาท โดยตอนเช้าของวันนี้นะครับการเปิดตลาดซื้อขายทองในประเทศนะครับราคาทองคำนั้น ราคาขายออกพุ่งไปถึง 42,000 บาทนะครับสำหรับทองคำแท่งและทองรูปพรรณนั้นเปิดตลาดมาก็เปิดพุ่งไปที่ 42,500 บาท จากนั้นนะครับราคาก็ผันผวนนะครับมีการปรับตัวขึ้นลงนะครับไปถึง 17 ครั้งด้วยกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่า อิสราเอลนั้นได้ตอบโต้การโจมตีของอิหร่านนะครับหลังจากนั้นราคาทองก็เริ่มปรับตัวในทิศทางลดลงนะครับโดยมีการลดลงในช่วงที่ครั้งที่ 7 แล้วก็ถึงครั้งที่ 12 นะครับลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานั้นนะครับมีการปรับราคาทองถึง 11 ครั้งนะครับภายใน 1 ชั่วโมงก่อนที่ทองนั้นนะครับจะสลับขึ้นลงอีกในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับจนล่าสุดนี้นะครับราคาทองนั้นเท่ากับว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น250 บาทนะครับวันนี้ในช่วงที่การเปลี่ยนแปลงราคาครั้งสุดท้ายโดยราคาทองคำแท่งนะครับขายออกอยู่ที่ 41,700 บาท แล้วก็ทองรูปพรรณขายออกที่ 42,200 นะครับโดยความผันผวนของราคาทองวันนี้นะครับมาจากเรื่องของการตอบโต้กันไปมานะครับระหว่างข่าวอิสราเอลกับอิหร่านนะครับโดยอิสราเอลก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันนะครับการโจมตีตอบโต้อิหร่านนะครับแล้วก็อิหร่านนั้นก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ถูกโจมตีจากเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งพอมีข่าวอย่างนี้ออกมานะครับก็เป็นปัจจัยลบที่ทำให้ราคาทองนั้นปรับตัวลดลง ในขณะที่สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะครับก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับในส่วนของราคาน้ำมันนั้นก็ปรับตัวลงในทิศทางเดียวกับราคาทองอย่างไรก็ตามนะครับต้องติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าหากมีความขัดแย้งกันเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็หากมีการรายงานการโจมตีหรือว่าการทำสงครามกันระหว่าง2ประเทศนี้นะครับแน่นอนว่าราคาทองในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับก็จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงในพื้นที่อื่นๆของโลกด้วยยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาทองทั้งในและต่างประเทศกันนะครับว่าเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดกันบ้าง